ประกาศแล้วนะคะสำหรับรางวัลกรีนการ์ดในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 ที่เราได้ผ่านมาแฟนๆก็จะเห็นนะคะที่จริงมันมีมาไม่ใช่ปีนี้ปีแรกนะมันมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะใบกรีนการ์ดเนี้ยคือมันเป็นใบที่กรรมการเนี่ยจะชูใบสีเขียวให้นักกีฬาคนนั้นๆที่ยอมรับหรือเรียกง่ายๆก็คือให้ทีมนั้นแหละค่ะ กรีนการ์ดนี้เป็นใบที่นักกีฬาแต่ละทีมยอมรับว่าตัวเองโดนลูกบอลนะว่าตัวเองทำผิดจริงนะไม่ต้องมารอวิดีโอ challenge ไม่ต้องมารออะไรต่างๆนานานะคะยอมรับเลย ทัพสาวไทยก็กรีนการ์ดหลายใบนะคะบีมก็กรีนการ์ดไปแล้วว่าโอเคเราโดนบอลนะเรา touch บอลของคุณนะบอลตกพื้นจริงๆนะเมื่อกี้ไม่ได้โดนมือเราก็คือยอมรับเลยแล้วกฎกติกาของรายการระดับโลกเดี๋ยวนี้นะคะกรีนการ์ดคือถ้าใครสะสมทีมไหนสะสมกรีนการ์ดมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยที่อยู่ในฐาน FIVB รองรับเนี่ย จะได้1 ล้านบาทหรือประมาณ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตัวเงินนี้สำหรับในรายการ VNL 2024 ที่ผ่านมานะคะกรีนการ์ดเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็มาใช้แบบเต็มรูปแบบขึ้นเรื่อยๆจนปีนี้เราก็เห็นว่านักกีฬาเนี่ยยอมรับมากขึ้นมันก็เหมือนเป็นการที่มันเขาเรียกว่าอะไรทุกคน <laughs> บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องที่สร้างนิสัยให้เป็นเขาเรียกว่าไงให้ยอมรับผิดอ่ะใครทำผิดก็ยอมรับผิดเราจะเห็นมาหลายๆปีไม่ได้มีใบกรีนการ์ดเลยนักกีฬาก็จะหน้าแบบเลิ่กลั่กหน่อยเอ๊ะ เขาอาจจะไม่ challenge เราก็ได้ทีมเราอาจจะได้คะแนนก็ได้แต่พอมันเปลี่ยนมาอีกยุคนึงยุคสมัยนึงความยุติธรรมเหมือนมันก็เข้ามานะคะทุกคนมันก็คือให้ทุกคนยอมรับผิดเลยแต่ถ้าบางทีนักกีฬาไม่ยอมรับผิดเพราะนักกีฬาอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะบางทีมันอาจจะแค่สะกิดนิ้วก้อยของนักกีฬาตัวนักกีฬาเองอาจจะยังไม่รู้ก็ได้อะว่าเฮ้ยมันสะกิดฉันไหมวะคือเมื่อกี้มันโดนฉันไหมวะอ่ะอันนี้ก็รอ challenge รอคู่ต่อสู้ challenge ถ้าลูกนั้นไม่ challenge ทีมนั้นก็ได้แต้มไปนะคะก็ถือว่าบางทีก็มันอาจจะมี2แบบก็คือนักกีฬารู้เลยว่าตัวเองโดนบล็อกก็ยอมรับแต่ถ้าบางทีมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งไม่รู้จะโดนหรือไม่โดนก็ไม่ต้องยอมรับอะนะคะเน้นการดูภาพ challenge ไปเลยทีมที่ชนะเลิศทีมที่ชนะเลิศละกันพูดอย่างนี้ชนะเลิศในการได้ใบกรีนการ์ดของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมานะคะทุกคนฝ่ายหญิง โดมินิกันค่ะสาธารณรัฐโดมินิกันสาวสายหน้าโหดสายมาเฟียสายสูงใหญ่สายบึกบึนโอ้โห ยอมรับมากที่สุดนะคะ ได้รับเงินรางวัลไปเลยค่ะ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1 ล้านบาท ให้ทีมไปเลยนะคะ ถามว่าเยอะไหม เฮ้ย เยอะมากนะเว้ยสำหรับเงิน 1 ล้านบาทเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมาเนี่ย ทีมที่แพ้ก็ได้เงินต่อแมตช์นะคะ ไม่ว่าจะแข่งกี่แมตช์ก็ตามอะทีมที่แพ้ได้ประมาณ150,000ทีมที่ชนะได้ประมาณถ้าจะไม่ผิดประมาณ300,000นะไอได้ทำคลิปไปแล้ว ก็ทุกคนคิดดูดิ กว่าจะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ แต่อันเนี้ยแค่คุณยอมรับผิดว่า คุณทำผิดจริงอะคุณไม่ต้องรอ challenge อะคุณก็ได้เงินเลย 1 ล้านบาทในการจบทัวร์นาเมนต์ VNL ที่ผ่านมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ผิดเยอะ แต่ผิดครั้งนี้เป็นการยอมรับผิดทุกลูกอะไรประมาณนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ แอดว่ามันดีเพราะว่าความยุติธรรมมันก็ไม่ต้องเกิดขึ้นแค่ การทำเรื่องต่างๆในสังคมนะคะ เอาเข้ามาในกีฬาด้วยเลย เพื่อให้รุ่นใหม่ๆ รุ่นเยาวชนเนี่ยได้เห็นว่าพี่ๆเขายอมรับนะ และการยอมรับนี้มันก็ได้ รางวัลด้วย ได้คุณค่ากลับมาด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่ดีนะที่ FIVB ทำเรื่องนี้แอดมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ นั่นแหละค่ะทุกคนฝ่ายหญิงโดมินิกันฝ่ายชายสโลวีเนียนะคะ เป็นทีม2ทีมที่ยอมรับความผิด ได้เยอะที่สุด โดยที่ไม่ต้องรอระบบ challenge ผิดก็ผิดไปเลย ได้กรีนการ์ดเยอะที่สุดนะคะ สุดยอด ตบมือให้สาธารณรัฐโดมินิกันหน่อยค่ะ ก็ปีนี้ก็เข้าสู่โอลิมปิกด้วยนะสำหรับโดมินิกันถือว่าสุดยอดปรบมือให้กับโดมินิกันในปีนี้ แต่บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแสดงว่าโดมินิกันผิดเยอะนี่นะคือลูกอะไรต่างๆผิดเยอะนี่ถึงได้ใบกรีนการ์ดนะคะสาวไทยผิดน้อย เลยไม่ต้องยอมรับผิดอ่ะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะคะ ก็อย่างที่แอดบอก ถ้าผิดก็แค่ยอมรับผิดก็แค่นั้น ถ้าไม่ผิดก็ไม่ต้องผิดไงก็ไม่ผิดนึกออกปะทัวร์นาเมนต์ต่อไปก็รอดูนะคะ รายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นคือรายการโอลิมปิก จะเริ่มการแข่งขัน 27 กรกฎาคมนี้แล้วนะทุกคนถึงวันที่ 11 สิงหาอีกไม่นานเกินรอนะคะ เราจะมาดูว่าแชมป์เก่า 2020 อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ ป้องกันแชมป์ได้ไหม จะกลับมา full team เหมือนเดิมได้หรือไม่ หรือโอลิมปิก 2024 นี้จะมีแชมป์ใหม่ขึ้นมา รอดูค่ะ ยังไงก็มันแน่นอน เพราะมีแต่ทีมระดับหัวเป้งๆอ่ะเป้งๆทั้งนั้นอ่ะเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ โดมินิกันได้ใบกรีนการ์ดได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทนะคะ ต่อทีมเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ติดตามแอดไว้ติดตามช่องแอดไว้ใครอยากสนับสนุนช่องดูได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ